สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับ ได้หยิบยกเอา แบบนะครับแบบตู้นะครับ เป็นตู้แบบประเภทเป็นตู้ dual นะครับเป็นตู้คู่นะครับ dual หรือว่าใครจะเรียก double ก็ได้นะครับ เห็น มีชาวต่างชาติท่านหนึ่ง นะครับ ออก นำสิ่งประดิษฐ์นี้ มาทำเป็นวิดีโอ นะครับ ลักษณะเขาไม่ได้บอก สูตรนะครับว่าเป็นสูตรไหนหรือว่าเป็นตู้รุ่นไหนนะครับ ที่ผมเขียน LF 218 คือผมจำลองสมมติขึ้นมานะครับ เห็นรูปแบบมันสวยนะครับ ดูจริงๆแล้วมันจะคล้ายๆกับตู้ RCF นะ RCF TT 36 หรือประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมเอามาเขียนแบบขึ้นใหม่นะครับ ในรูปลักษณ์ body ที่เป็นมาตรฐานของตู้ double นะครับ ก็คือ ความกว้าง ก็ 120 นะครับ ความสูงก็ เป็น 56 นะครับ 56 จริงๆอยากถ้าอยากจะให้มันเสียงมันหนักแน่นมันใหญ่กว่านี้ก็เป็น 64 ก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ ใส่จากดอก 18 เป็นดอก 21 นิ้วนะครับ แต่ผมจำลองขึ้นมานี่จำลองเป็น 56 นะครับ ส่วนความลึกนะครับ ได้ออกแบบไว้ที่ 80 นะครับ 80 เป็น มาตรฐานที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ แล้วก็ จะให้น้ำเสียงมันดีพอสมควร เรามาดูมุมมองนะครับอีกมุมมองหนึ่งคือมุมมองเอ็กซเรย์นะครับ มันจะได้มองทะลุปรุโปร่ง ผมใส่สีเหลืองเข้าไปในตรงหน้าดอกให้เห็นเด่นชัดนะครับ ทีนี้มาดู แนวทิศทางเสียงเขานะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้ bandpass นะครับ เป็นตู้แบบ bandpass ก็คือ เสียงออกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เมื่อเรา วางตู้นะครับ วางดอกนะครับ วางดอกสามารถวางได้ทั้งสองแบบนะครับ โดยท่านสามารถที่จะเอาเสียง โลเสียงต่ำไว้ ให้ออกด้านหน้าก็ได้ หรือจะหันหน้าออกก็ได้นะครับ วางได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าเกิดท่านเอาตูดลำโพงออกนะครับ ก็จะให้เสียงนุ่มอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าต้องการเสียงหนักแน่นเสียงแข็งๆนะครับ ก็เอาหน้าลำโพงออกนะครับ เอาหน้าลำโพงออก เอาตูดลำโพงไปด้านหลังนะครับ port ลมนะครับ port ลมก็จะมีสาม port นะครับสาม port นะครับ ก็คือตรงกลางแล้วก็ด้านข้างนะครับเราจะได้ทั้งเสียง low แล้วก็เสียง high นะครับ ได้ทั้งเสียง low เสียง high นี่นะครับ มุมมองต่างๆนะครับ ผมจะหมุนให้ดูรอบๆ อันนี้มันก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างฝีมือแล้วก็อยากจะลองทำเองนะครับ ส่วนทางผมก็สามารถที่จะสนับสนุนนะครับ ตัดไม้ให้ได้นะครับ ก็คิดกันไปแผ่นละ 800 บาทนะครับ ค่าตัดนะครับ ส่วนค่าส่งก็ออกเอาเองนะครับตู้ดอกหนึ่งก็จะใช้ไม้ประมาณนะครับ ใช้ไม้ประมาณ 2 แผ่นนะครับ ที่เขาทำก็เขาทำที่จับไว้4มือจับนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ ผมจะเสริมให้มันหนา2ชั้นนะครับ หรือ 40 มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่านนี้เขาประกอบกันเป็น React นะครับ เป็น React ต้องขออนุญาตนะครับเป็น Reaction นะครับ มาดูว่าลักษณะการประกอบมือนะครับดอกนี้นะครับจะใส่ดอกลำโพงจากทางด้านหลังนะครับ จากทางด้านหลัง ความหนาแน่นความหนักแน่นเขาอยู่ที่โครงสร้างนะครับ เขาจะใส่กระดูกงูนะครับ เยอะนะครับ รอบทิศเลยนะครับ 3 แถวรอบทิศเลย อันนี้นะครับเราจะเห็น port ลมนะครับ port ลมที่ออกตรงกลางนะครับ port ลมนะครับนี่นะครับส่วน port ลมซ้ายขวานะครับ เราจะเว้นช่องห่างตามสูตรของคล้ายๆกับ Nexo หรือ RCF นะครับ ประมาณมาตรฐานเขาอยู่ที่ 60 มิลนะครับ 60 มิล ถ้าเท่ากับช่อง port ลมกลางที่แบ่งห้องไว้ก็คือช่องละ 60 มิลเช่นกันนะครับ จุดสำคัญในการทำตู้นี่อยู่ที่ความแน่นนะครับ ความสนิท ของการวางแผ่นไม้จะต้องอัดให้แน่น นะครับ ต้องอัดให้แน่น แล้วก็ปิดให้สนิท โดยจะไม่มีช่องลมโดยเด็ดขาดนะครับ สำหรับ นี่งานแฮนด์เมดของเขาก็ ออกมาในดีมากออกมาดีมากนะครับ นี่เป็นวิดีโอของต่างชาตินะครับ แต่คล้ายๆน่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือว่า ของไทยผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า เป็นเพจของฝรั่งนะครับ เป็นเพจของฝรั่ง นะครับ ผลสำเร็จออกมาก็ นี่นะครับเป็นตู้ที่ ไม่จำเป็นต้องใส่ ตะแกรงเหล็กนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ตะแกรงเหล็กนะครับก็ สวยงามนะครับ เนี่ยจากการทำสีแล้วมันจะ ดูดีมากโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ตะแกรงเหล็กเลย นะครับ ก็ พามาดูนะครับความสวยความงามนะครับนี่นะครับสวยมาก ผมคิดว่าตู้สูตรนี้นะครับ จะประหยัดตะแกรงเหล็กได้นะครับ เมื่อวางแล้วก็จะเป็นตู้ที่ดูดีมากนะครับ ตั้งชื่อไว้เป็น LF 218ก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้กับความสวยงามๆนะครับ นักประดิษฐ์ทุกท่านนะครับหากใครสนใจก็ลองไปทำดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม